สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเชื่อเรื่องลึกลับในบ้านเรากันนะครับ เรื่องที่เราหยิบมาจากแหล่งข้อมูลชุดผีไทยเนี่ยมันเกี่ยวกับวิญญาณในป่าช้าเก่าที่ถูกลืม ชื่อเรื่องผีสาวป่าช้าเก่ากับกลิ่นธูปจาง
ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องวิญญาณที่เหมือนพิธีกรรมส่งดวงวิญญาณยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ความเชื่อเรื่องการรอคอยว่าเขาอาจจะรอให้คนมาระลึกถึง หรือมาทำพิธีให้จบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องมันเริ่มจากป่าช้าเก่าที่หนึ่งทางภาคเหนือนะครับ คือรกร้างมานานมากแล้วประมาณ 50 ปีได้ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปใกล้ๆเลย แต่ว่ามันมีเรื่องเล่าแปลก
ยังไงคะ เรื่องแปลกๆนี่
ๆ คือในคืนเดือนเพ็ญนะครับ มักจะมีคนได้กลิ่นธูปกลิ่นจางๆ ลอยออกมาจากป่าช้า
อืม ทั้งๆที่ไม่มีใครเข้าไปจุดธูปเลย
ใช่ครับ ไม่มีใครเข้าไปจุดเลย ตรงนี้น่าสนใจมาก กลิ่นธูปที่ไม่มีที่มาเนี่ย ปกติในความเชื่อเรา มันหมายถึงอะไรได้บ้างครับ
อ๋อ ค่ะ ในความเชื่อของไทยเราแล้วก็อีกหลาย ๆ ที่นะคะ กลิ่นธูปเนี่ยมักจะถูกโยงกับการสื่อสารจากอีกภพภูมิหนึ่ง หรืออาจจะเป็นสัญญาณว่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่แถวนั้น การที่กลิ่นมันปรากฏขึ้นมาเองโดยไม่มีที่มาเนี่ย มันยิ่งเสริมความรู้สึกลึกลับนะคะ อาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างก็ได้ค่ะ
เข้าใจครับ แล้วในเรื่องเนี่ยมีคนเก่าคนแก่ในหมู่บ้านคนหนึ่ง ชื่อยายบุญมี ท่านเป็นคนเดียวเลยที่พอจะจำเรื่องราวของป่าช้าที่นี่ได้
อ๋อ ค่ะ แล้วท่านเล่าว่ายังไงบ้างคะ
ท่านเล่าว่าสมัยก่อนนู้นเลย ตอนยังไม่มีเมรุเผาศพ ที่ตรงนี้คือที่ฝังศพของหมู่บ้าน ศพก็จะถูกฝังในโลงไม้ธรรมดาธรรมดาเลย บางหลุมนี่คือไม่มีป้ายชื่อด้วยซ้ำไป
อันนี้สะท้อนภาพสังคมสมัยก่อนเลยนะคะ การฝังแบบที่ไม่มีอะไรบ่งชี้ชัดเจน หรือพิธีกรรมที่อาจจะยังไม่ครบถ้วนดีนัก พอเวลาผ่านไปนานๆ มันก็ง่ายมากที่จะถูกลืม ซึ่งก็เป็นแกนหลักของเรื่องนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วมันก็มีเรื่องเจาะจงลงไปถึงผู้หญิงคนนึง ชื่อแม่เนียง
แม่เนียง
ครับ เขาว่าเป็นผู้หญิงที่เสียชีวิตตอนกำลังตั้งท้อง หรือที่เราเรียกกันว่าตายทั้งกลม
อ๋อค่ะ ตายทั้งกลม
แล้วศพของแม่เนียงเนี่ยถูกฝังแบบพิธียังไม่ทันเสร็จดีเลย เพราะตอนนั้นฝนตกหนักมาก
ค่ะ
ญาติๆก็เลยต้องรีบกลับบ้านกันก่อนที่พระจะสวดส่งวิญญาณเสร็จสิ้นสมบูรณ์
การตายทั้งกลมเนี่ยในความเชื่อไทยเราถือว่าวิญญาณจะมีพลังแรง แล้วก็มีความผูกพันเป็นพิเศษนะคะ เพราะเหมือนกับว่าชีวิตยังไม่สมบูรณ์ตามครองลอง ทั้งแม่ทั้งลูกในท้อง แล้วพอพิธีส่งวิญญาณไม่ครบอีก มันก็ยิ่งไปตอกย้ำความเชื่อที่ว่าวิญญาณอาจจะยังติดค้างอยู่ตรงนั้น ยังวนเวียนอยู่รออะไรบางอย่างอยู่ค่ะ
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆกันครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีคนฝัน ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยเดินร้องไห้อยู่ในป่าช้า
อืม
หรือบางทีเด็กๆก็บอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงฮัมเพลงกล่อมเด็กเบาๆ มาจากแถวๆรั้วป่าช้า
โห มีเสียงด้วย
ครับ แล้วก็มีคนที่กลับจากนาตอนค่ำๆบอกว่าได้กลิ่นแป้งร่ำ กลิ่นหอมๆจางๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังมา อะไรอย่างเงี้ยครับ
สัญญาณพวกนี้ทั้งฝัน ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น เป็นรูปแบบที่เจอได้บ่อยๆ เลยนะคะ ในเรื่องเล่าแนวนี้ ส่วนใหญ่ก็จะตีความกันว่าเป็นการพยายามสื่อสารของวิญญาณนะคะ อาจจะไม่ได้ตั้งใจมาหลอกให้กลัวเสมอไป แต่อาจจะเป็นการแสดงตัวหรือบอกว่าต้องการอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้รับมากกว่าค่ะ
ครับ เรื่องมันก็ดูเหมือนจะดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีบริษัทเอกชนเข้ามา
อ๋อ จะมาทำอะไรคะ
เขาจะมาซื้อที่ดินตรงป่าช้าเก่านี่แหละครับ จะสร้างโกดังเก็บของ
แล้วชาวบ้านว่ายังไงคะยอมขายเหรอ
ตอนแรกก็คงมีคุยๆกัน แต่พอเริ่มมีการขุดปรับพื้นที่ตอนนั้นแหละครับ รถแบ็คโฮก็ไปขุดเจอเลย
เจออะไรคะ
เจอโครงกระดูกครับ ห่อผ้าขาวเก่าๆแล้วก็เจอโลงไม้ผุๆโลงหนึ่งที่ปลายเท้าของโลงเนี่ยมีผ้าสีชมพูผูกอยู่ด้วย
ผ้าสีชมพู น่าสนใจนะคะ อาจจะมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้ตายในยุคนั้น แต่ก็ยากจะบอกได้แน่ชัดในตอนนี้ แต่การเจอหลักฐานแบบนี้มันก็ทำให้เรื่องเล่าดูจริงจังมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ แล้วผลกระทบมันเกิดทันทีเลย คนขับรถแบ็คโฮเนี่ย เจอดีเลยครับคืนนั้น
เขาเจออะไรคะ
ฝันครับ ฝันเห็นคนมาร้องไห้ให้ฟังทั้งคืนเลย เช้ามานี่คือลาออกทันทีไม่ทำต่อแล้ว
โห แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ สุดท้ายโครงการสร้างโกดังก็เลยต้องล้มเลิกไป
อืม
แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นคือ ตรงลานดินที่เพิ่งขุดถางไปโล่งๆนะครับ คืนเดียวเท่านั้นแหละ มีต้นไผ่ขึ้นมาเต็มพืชเลย
คืนเดียวต้นไผ่ขึ้นเต็มเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คืนเดียวเลย อันนี้ชาวบ้านเขามองว่ายังไงครับ ปรากฏการณ์แบบนี้
ปรากฏการณ์ที่ดูเหนือธรรมชาติแบบนี้ เช่น ต้นไม้ขึ้นเร็วผิดปกติ มักจะถูกเอามายืนยันความเชื่อเรื่องความขลัง หรือความเฮี้ยนของสถานที่นั้นๆ ค่ะ เหมือนเป็นการตอกย้ำว่ามีพลังงานบางอย่างที่ไม่พอใจกับการรบกวนที่เกิดขึ้น ซึ่งในกรณีนี้ ชาวบ้านอย่างยายบุญมีก็เชื่อมโยงไปถึงแม่เนียงเลยค่ะ
อ๋อ ยายบุญมีเชื่อว่าเป็นฝีมือแม่เนียงเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ ยายบุญมีเชื่อว่าแม่เนียงยังอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ท่านไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใครนะ แต่ท่านรอให้มีคนมาระลึกถึง แล้วก็ทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้สมบูรณ์ ให้ท่านกับลูกในท้องได้ไปสู่สุคติจริง ๆ เสียที
คือสิ่งที่ต้องการไม่ใช่ของเซ่นไหว้อะไรมากมาย
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากในการตีความของยายบุญมี คือสิ่งที่วิญญาณแม่เนียงต้องการ ไม่ใช่ของเซ่นไหว้หรูหราหรือศาลใหญ่โตอะไรเลย แต่คือความทรงจำค่ะ การที่คนเป็นยังระลึกถึง แล้วก็ช่วยทำให้พิธีกรรมที่มันค้างคาอยู่เนี่ยเสร็จสมบูรณ์ เรื่องนี้มันสะท้อนมุมมองในวัฒนธรรมเรานะคะว่า บางทีความทรงจำการให้เกียรติ การทำให้พิธีกรรมมันครบถ้วนเนี่ย มันอาจจะมีพลังทางความรู้สึกความเชื่อ มากกว่าวัตถุสิ่งของ มันเหมือนเป็นการช่วยจัดระเบียบโลกหลังความตายในความรู้สึกของคนเป็น ให้ผู้ตายได้ไปในที่ที่ควรจะไปนะคะ
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยแหละครับ แสดงว่าการให้เกียรติครั้งสุดท้าย การไม่ลืมเลือนเนี่ยอาจจะสำคัญมากๆเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของผีสาวป่าช้าเก่าเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องผีที่ฟังแล้วน่ากลัวอย่างเดียว แต่มันสะท้อนภาพของดวงวิญญาณที่อาจจะถูกทอดทิ้งไว้กับกาลเวลา แล้วก็ความปรารถนาลึกๆที่สุดก็คือ แค่การได้รับการจดจำได้รับการส่งไปสู่สุคติตามความเชื่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องการไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิไหนก็ตามค่ะ
ครับ พอเราได้สำรวจเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลนี้แล้วเนี่ย มันก็น่าคิดตามไปเหมือนกันนะครับว่า ถ้าคืนไหนเราเกิดได้กลิ่นธูปจางๆลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง ที่ดูรกร้างว่างเปล่า โดยที่เราก็หาที่มาไม่ได้เลย
อืม
มันอาจจะไม่ใช่แค่เราคิดไปเอง หรือจินตนาการไปก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นการสื่อสารบางอย่างจากใครบางคนที่ยังรอคอยอยู่ที่นั่น
รอคอยการระลึกถึงจากพวกเรา
ใช่ครับ การใส่ใจในสิ่งที่ถูกลืม หรือความทรงจำที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเนี่ย บางทีมันอาจจะมีความหมายมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ